ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวเกียวดันพันไร่นะครับ วันนี้ทีมงานประสิทธิโชคการช่างสกลนครนะครับ เรามาติดตั้งงานอยู่ที่ บ้านนาด้วงตำบลนาด้วงอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยครับ วันนี้เรามาตกแต่งรถเกี่ยวแต่งครบเซ็ตเกลียวดันคอตปิงแสนคู่ตัวเบาทศเตอร์เกลียวดันรุ่นดันลันทุ่งครับ งาน เพิ่มก็คือเรา ปูฝาตู้นวดนะครับ ฝาตู้นวดของลูกค้ามันสึก เราเลาะของเก่าออกนะครับ แล้วก็จะปูแผ่นใหม่เข้าไปนะครับ ของเราเป็นสแตนเลสหนา 1.5 อย่างหนาครับ ใช้นานหลายปีครับ คุ้มค่า ส่วน พื้นปากฮะพื้นปาก เราจะเลาะของเก่าออกนะครับ จะทำให้ลูกค้าแบบถอดได้แบบใส่น็อตเข้าไปนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 70 รุ่นแรก แล้วก็เลาะของเก่าก็จะ ทำโครงใหม่แล้วก็ใส่น็อตให้กับลูกค้าไป แล้วก็อีกอย่างก็คือปูเลดคอนะครับปูเลดคอของลูกค้า ซึ่งมันผุแล้วเราก็จะ หรือตัดของเก่าออกที่มันผุนะแล้วก็จะปูใหม่ใส่สแตนเลสเข้าไป อยู่ได้นานทนหลายปีครับคุ้มค่าต่อการ ใช้งานนะครับ ถ้าเสร็จจากนี้เราก็จะวิ่งเข้าไปที่วังสะพุง เพื่อจะไป รับปากเข้าไปขยายในอู่นะครับอย่าลืมนะครับท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 061-6263232 มือเกียร์รับประสิทธิโชคการช่างสกลนครเรายินดีบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ โทรเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ